ครับก็คงเป็นเรื่องที่ยังถกเถียงกันไปอีกได้ อีกยาวนานนะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับเหล็กไหลนะครับ ก็จะมีสองฝ่ายสองกลุ่มที่ยังหาคำตอบกันไม่ได้นะครับเพราะว่า อีกกลุ่มหนึ่งก็ เชื่อว่ามี เหล็กไหลมีจริงมีอิทธิฤทธิ์มีพุทธคุณจริงครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็ยังไม่เชื่อ นะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่พูดคุยกันยากสำหรับคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อนะครับ ในเรื่องของเหล็กไหลนะครับ ส่วน คำบอกเล่าคำกล่าวของคนโบราณโบราณนะครับก็มีมา ไม่ใช่ว่า 10-20 ปีนะครับเป็น100 ปีครับสำหรับเรื่องเหล็กไหลนี้นะครับแต่ก็ยังหาข้อยุติกันไม่ได้นะครับผม ครับเหล็กไหลที่ว่านี้นะครับจะสี ที่ผมเคย ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือเราจะแยกเป็นเหล็กไหลที่สีเกิดจากพุทธคุณ จะมีสีอะไรพุทธคุณแบบไหนนะครับ อันนี้คือผมมารูปมาเอามาให้ดูเพื่อเป็น ให้ผู้ชมได้ดูเฉยๆนะครับการ จะได้รู้ เกี่ยวกับการดูสีของเหล็กไหลนะครับแล้วว่าพุทธคุณออกในทิศทางไหนนะครับสำหรับคนที่ ได้ครอบครองนะครับหรือว่าคนที่ สนใจแล้วก็เชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ครับเหล็กไหลสีที่มีสีฟ้าอ่อนอมขาวนะครับเหล็กไหลประเภทนี้นะครับมักเป็นเทวดาชั้นสูง นะครับระดับพรหมเทพที่เป็นผู้ดูแลนะครับปกปักรักษานะครับ ส่วนพุทธคุณนะครับก็มีความ นิยมนำไปจัดสร้างนะครับเป็นวัตถุมงคลแบบต่างๆมีฤทธิ์อำนาจในการขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ดับพิษร้อนต่างๆนะครับเหล็กไหลประเภทที่ผมว่านี่ครับสีฟ้าอมขาวนะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจแต่มี เขตจำกัดนะครับก็คือรัศมี ในของสีนี้นะครับจะไม่แรงนะครับสีฟ้า อ่อนอมขาวนี้นะครับ ส่วนสีที่เป็นสี เขียวปีกแมลงทับนะครับหรือสีเขียวเข้มนะครับ ชอบดูตามที่หนาวจัด นะครับตามตำราที่ว่ามานี่ครับ ส่วนมากพุทธคุณก็มีฤทธิ์อำนาจด้านอริยธรรมนะครับชั้นสูง ก็จะคอยช่วยเหลือผลักดันนะครับผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อให้พบเห็นได้ดีขึ้นแปลงกายเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างนะครับเพื่อชี้แนะให้คน ทำความดีนะครับ ประเภทนี้แล้วก็สีเขียวอมเทานะครับ เหล็กไหลชนิดนี้นะครับมีบารมีธรรมขั้นอริยธรรมชั้นสูงนะครับเป็นเหล็กไหลที่หาได้ยาก อีกชนิดหนึ่งนะครับยากมากเลยนะครับ มักจะมีฤทธิ์ปาฏิหาริย์คือ ชอบนิรมิตนะครับเป็นดวงไฟสีเขียวๆบ้างนะครับให้คนกลัวเพื่อเมื่อ ให้ผู้พบเห็นเกิดความเกรงกลัวนะครับไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ ส่วนใหญ่จะทำหน้าที่เฝ้ารักษานะครับพระบรมสารีริกธาตุ อรหันต์นะครับส่งเสริมบารมีธรรมให้กับผู้ที่ชอบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่มักจะ เข้าไปช่วยเหลือชี้แนะนะครับความฝันบ้างอะไรต่างๆนะครับนิรมิต นะครับส่วนเหล็กไหลเงินยวงนะครับที่เราได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ บางท่านก็คือได้สัมผัสบางท่านก็คือ ได้ยินที่เป็นตำราเล่ามานะครับเหล็กไหลเงินยวง นะครับ ฤทธิ์อำนาจของเหล็กไหลชนิดนี้นะครับที่เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับมีศรัทธาจริงๆนะครับส่วนใหญ่จะใช้ เป็นการเสี่ยงทายมากกว่านะครับตามสัตว์อริยฐานเพื่อให้เกิด สิ่งต่างๆนะครับเกิดขึ้นเป็นอภินิหารตามแรงศรัทธาของเรานี่ครับของผู้ใช้ของผู้ครอบครองนะครับ เหล็กไหลที่เป็นเหล็กไหลเงินยวงนี้นะครับจัดเป็นเหล็กไหลที่มีบารมีธรรมสูงเช่นกันนะครับในบรรดาเทพ ผู้ครอบครองรักษาเหล็กไหลชนิดนี้นะครับ เพราะเหล็กไหลชนิดนี้อยู่ในรูปประขันของ รูปประยานนะครับไม่มีตัวตน ของอริยเทพนะครับอริยพรหม เข้าไปอยู่อาศัยนะครับไม่มีเทพไม่มีอะไรเข้าไปอยู่อาศัยนะครับในเหล็กไหลชนิดนี้ แต่จะมีบารมีธรรมเกิดขึ้นเองนะครับโดยธรรมชาติมักจะพบ ในการนำไปจัดสร้างนะครับพระพุทธรูปสมัยก่อนนะครับที่เราเอาไปผสมนะครับเป็นส่วน เป็นมวลสารผสมที่ทำพระทำ วัตถุมงคลสมัยโบราณนี่ครับจะใช้เหล็กไหลเงินยวง นะครับ ส่วนที่เป็นสีขาวนวลนะครับเหมือนพระจันทร์คืนเพ็ญนี่ครับก็ว่ามีนะครับเหล็กไหลที่เป็นสีขาวนวล นะครับเหล็กไหลประเภทนี้นะครับก็คือจะ สามารถอาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้านะครับและเป็นอรหันต์ได้นะครับ ชนิดนี้ก็จะไม่มีเทพไม่มีอะไรเข้าไปรักษาเหมือนกันนะครับ แต่จะมีเทพเข้าไปกราบไหว้นะครับเพราะเป็นสีขาวนวลนี้บารมีสูงนะครับ จะมีอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับชอบออกแสวงหาแล้วก็เยี่ยมเยียนสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับประเภทนี้ก็คือ จะคอยชี้นำชี้แนะนะครับให้คนปฏิบัติทำความดีนะครับผม นี่ครับสีของเหล็กไหลต่างๆก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมกล่าวมานะครับ ส่วนมากนะครับเหล็กไหลตามตำราเขาจะจัดแบ่งออกเป็น สองประเภทใหญ่ๆนะครับที่เราได้ยินได้ฟังกันนะครับ แต่ส่วนที่เรา ที่เห็นกันบ่อยๆก็คือจะเป็นเหล็กไหล เป็นโคตรเหล็กไหลมากกว่านะครับ ที่เราเคยเห็นกันนะครับ แต่โคตรเหล็กไหลนี่ก็มีสรรพคุณที่ว่าสามารถป้องกันปืนป้องกันอะไรได้เหมือนกันนะครับแต่คือเรา ผมไม่แนะนำให้ไปลองนะครับ เพราะว่าเหล็กไหลที่ เป็นโคตรเหล็กไหลนี่ครับการงอกก็จะแตกต่างกันนะครับโคตรเหล็กไหล นี่นะครับผมจะเอามาให้ดูนะครับ การงอกของโคตรเหล็กไหลนะครับก็จะคือ สีของอันนี้นะครับสีของเหล็กที่ว่าโคตรเหล็กไหลนี่ครับ แต่จะมีที่เราเห็นนี่คือทรายทองนะครับ การงอกการเจริญเติบโตของเหล็กไหลที่เป็นโคตรเหล็กไหลนี่ครับส่วนมากจะเกิดตามถ้ำตาม ที่แข็งๆที่ว่านี่ครับตามจอมปลวกตามอะไรนะครับเพราะว่า ในที่ลักษณะนั้นนะครับจะแข็งแล้วก็ข้างในจะเป็นชั้นที่สามารถระบายอากาศได้นะครับส่วนมากจะยึดเกาะอยู่ตาม ลักษณะนั้น แต่การงอกของโคตรเหล็กไหลนี้นะครับ ลักษณะงอก แรกๆก็จะเป็นปุ่มเล็กๆนี่ครับ เป็นตุ่มเล็กๆนะครับ แล้วก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ใหญ่แล้วก็ย้อยนะครับที่เป็นโคตรเหล็กไหลนี่ครับ แล้วอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเป็นเหล็กไหลนะครับที่เป็นเหล็กไหลเงินยวง ผมจะเอามาให้ดูนะครับก็คือ จะต่างกันนะครับกับโคตรเหล็กไหลนะครับ นี่ครับการงอกก็คือจะเป็น ที่เขาเรียกว่าเงินยวงนะครับที่เป็นการงอกเป็น ช่องนะครับ แล้วจะมีสีลักษณะคล้ายๆทองเหลืองทองแดงนี่ครับที่งอกขึ้นมานะครับจะต่างกันนะครับ กับโคตรเหล็กไหลนะครับที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดนะครับนี่ครับ สีก็จะออกเป็นสีเขียวๆอ่อนๆนะครับสีปีกแมลงทับ นี่ครับการงอก นะครับ นี่ครับในกลุ่มที่เป็น เหล็กไหลเงินยวงนะครับ จะงอกต่างกันครับไม่เหมือนที่เป็นปุ่มสีดำ นี่นะครับ ที่เป็นโคตรเหล็กไหลจะงอกลักษณะนี้นะครับจากเล็กๆแล้วก็มาใหญ่ลักษณะนี้ นี่ครับ แต่ด้านล่างจะเป็นสองแถบ แล้วก็มีร่องการไหลที่ชัดเจนนะครับนี่ครับ นี่ครับคือส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับของเหล็กไหลนะครับ การงอกการเจริญเติบโตนะครับส่วนที่เป็น โคตรเหล็กไหลนะครับ บางคนก็จะตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าทำไมเหล็กไหลถึงชอบ ดื่มน้ำผึ้งนะครับชอบอาบแสงจันทร์นะครับ เพราะว่า แสงจันทร์นี่มันมีรังสีแห่งความดีนะครับความสว่างไสวนะครับ เป็นสีแห่งความบริสุทธิ์นะครับแสงจันทร์ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับที่เหล็กไหลทำไมถึงชอบน้ำผึ้งนะครับเพราะว่าน้ำผึ้งจะมี ว่านยาต่างๆนะครับ ที่เพิ่งได้หามานะครับ ไม่ใช่มีชนิดเดียวนะครับ เป็นเกสรดอกไม้หลายๆชนิด แล้วก็จะมีว่านยาชนิดต่างๆนะครับ ที่ผสมมา เหล็กไหลก็กำเนิดเกิดจาก ส่วนผสมที่เป็น สมุนไพรหลายๆอย่างนะครับ ที่กำเนิดจริงๆก็คือเป็นพวก กากยายักษ์นะครับ หรือว่าว่าน อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ที่เกิดการหมักหมมกันนะครับ นี่ครับ ในลักษณะการงอกนะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะครับสองชนิด อันนี้ชนิดที่งอกเป็นเม็ดนะครับ นี่ครับ เม็ดดำๆนี้ครับ นี่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเรามา ติดตามกันอีกนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ผมจะเอามาบอกกล่าวเล่าให้ฟังนะครับ สุดท้ายก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ รับฟัง ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม นะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ